วันนี้จะทำข้าวต้มจากเม็ดข้าวสารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนจ้า นี่เลยค่ะ กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ เราจะโขลกแล้วก็นำไปหมักกับเนื้อหมูนะคะ โขลกจนแหลกเลยนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นสมุนไพรไทยเนาะ แล้วนำมาหมักกับหมูจ้า ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายเนาะใส่ไปนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมด้วยจ้า อันนี้เป็นเราหมัก หมูสับไว้นะคะ ที่จะทำข้าวต้มจ้า ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะคลุกเคล้ากันให้เข้ากัน เอาเป็นว่าไม่ทันใจนะคะอ่ะนี่แหละ ของที่แม่ให้มานะใช้มือเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้จ้า เราจะหมักหมูสับไว้ทำข้าวต้มนะคะ เมนูง่ายๆค่ะทำทานได้ที่บ้านทุกคนเลยจ้ะ ทานได้กันทั้งเด็กผู้ใหญ่เนาะ ปรุงรสด้วยเกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ใส่เนื้อหมูนะนี่นะคะข้าวสารเริ่ม แตกแล้วนะคะ เราก็จะได้ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ใส่ทั้งก้อนแบบนี้แหละที่เราหมักไว้นะคะ กระจายข้างในเลย จริงๆก็ไม่อยากใส่ไปแบบนี้หรอก <laughs> อยากใส่เป็นก้อนๆเนาะ น้ำเดือดเต็มที่นะคะ ต้องใส่ถ้าเราก็จะใส่ผักลงไปก็จะมีบรอกโคลีนะคะ ขิง แล้วก็แครอทค่ะ ที่เรามีในตู้เย็นเนาะ พยายามทำกับข้าว ในวัตถุดิบที่เรามีค่ะ คิดได้เมนูไหนเราก็ทำไปนะเพราะว่าเสียดายบางทีอ่ะ เหลือนิดๆหน่อยๆ ก็เน่าทิ้งเนาะเราไม่ได้มีเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เตรียมยกลงจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก่อนยกลงเราก็จะโรยด้วยนี่เลยจ้า ต้นหอมผักชีซอยค่ะ ใส่ ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งเนาะความหอมในช่วงท้าย แล้วก็น้ำปลาจ้ะ อันนี้จะเป็นใส่ช่วงท้ายเพื่อให้ได้รสชาติกลมกล่อมหอมนะคะ ไทยป่นด้วยก็ได้นะ อาจจะใส่ตอนช่วงที่เราทาน แล้วก็ใครจะใส่กระเทียมเจียวด้วยก็ดีค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำแบบใส่กระเทียมเจียวนะคะ แต่ก็รสชาติก็โอเคใช้ได้นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ คิดอะไรไม่ออกก็ข้าวต้มนี่แหละ มื้อเช้าค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ นี่ค่ะข้าวต้มหมูสับ แซ่บๆจ้า ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ เม็ดข้าวสารนะคะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ค่ะ เหนียวหนึบ อร่อยจ้า